มาดีป่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาพิล็อคมาวิ่งชายหาดบางแสน สัญญาไว้หลายวันละ ไปวิ่งโชว์หน่อยเร็ว เร็วค่ะลุกขึ้นเร็ว เหนื่อยค่ะเหนื่อย ไปลุกขึ้นไปวิ่ง ไปเร็ว เร็ว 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 โอ้โอ้ เร็ว ก็ ชายหาดบางแสนตอนเย็นๆไม่ค่อยมีคนก็คัดส่วนมากจะพาหมามาจูงเล่นกันนะคะ อ่ะ เหนื่อยละ เหนื่อยละ วิ่งแล้วเหนื่อยเลย วิ่งแล้วเหนื่อยเลย น่ารัก พิล็อค ผมเป็นผู้ชาย ไปวิ่งเร็ว ออกกำลังกายลุกขึ้นเร็วเร็ว เร็ว เร็วออกกำลังกายเร็ว เร็ว เร็วออกกำลังกายเร็วไปเร็ว ไปเร็วเหนื่อยเหรอไปเร็วไปเร็วเร็ววิ่งแข่งกับแม่เร็ว เร็ว ลิ้นห้อยเลย เหนื่อย ไปเร็วไปเร็ว เร็ว น้ำน้ำกินน้ำลูกอ่ะ อ่ะคน อ่ะ อ่ะกินน้ำลูกอ่ะ
นี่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 กินน้ำก่อนลูก ก่อนน้ำก่อนลูก
แม่ค้าใจดี แม่ค้าบางแสนใจดีให้น้ำพิล็อคกิน
จ้ากินเลย
อ่ะ
นั่งก่อนลูกกิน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  โอ้
อ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
อ่ะ อ่ะ เหนื่อย อ่ะ อ่ะ
เจอทุกวันเลยเหรอคะ
<laughs> ถ้าว่างก็มาบ้านหนูทำที่มันเนี้ยค่ะ บางทีให้เขามาเจอดินบ้าง
จ้ะ
อ่ะ อ่ะหนู
ไหนมาก็แวะมาหานี่มาหานี่หาน้องจอยนี่จอย
อ่ะ เอาอีกไหมลูกเอาอีกไหม ไข่อิ่มแล้วล่ะกินไปเยอะ
สบาย
อ่ะ ขอบคุณค่ะ น่ารักจังเลย
เออเดี๋ยวเจอใหม่ต้องพรุ่งนี้มาใหม่นะ
พี่ล็อกนั่งลง ค่ะตอนเย็นๆก็จะมีคนมาออกกำลังกายกันเยอะนะคะแต่อาหารก็ยังจะมีขายนะคะ
คือชื่อน้องจอยค่ะ
น้องจอยน้องจอยอยู่ตรง
ล็อกสี่สิบเอ็ดจ้ะ
คะ
อยู่อยู่ล็อกสี่สิบเอ็ด
อยู่ล็อกสี่สิบเอ็ดแล้วก็จะอยู่ตรงข้ามกับศูนย์ประชุมบางแสนเฮริเทจ นะคะ
โอเค
เฮริเทจ นะคะ ก็บริเวณตรงนี้ก็คือตอนเย็นมาก็ไม่ผิดหวังอยู่ถึงสิบสี่ทุ่มค่ะ
วันอาทิตย์ถึงเสาร์
อยู่ถึงสามทุ่มและสี่ทุ่มก็ยังมีอาหารทะเลให้ทานมีกุ้งย่างหอย
จ้า จ้า
หอยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะ
เป็นหอยหวาน
นี่แบบนี้เลยค่ะแล้วก็กุ้งราคาก็ไม่แพงเนาะ
ไม่แพงค่ะ
จ้ะราคาไม่แพงขายตั้งแต่กี่โมงคะ
ขายตั้งแต่ตอนเช้าอะค่ะพี่
โอ้ขายตั้งแต่ตอนเช้าเลย
ราคาตามนี้นะคะราคาของเทศบาลตามนี้เลย
เนี่ยค่ะ ก็เนี่ย ถ้าเป็นปลาปลาสบะย่างร้อยห้าสิบ กุ้งสดเผามีสองร้อยแปดสิบกับห้าร้อยแล้วก็หอยแครงจานละห้าร้อยห้าสิบแล้วว่าไม่แพงนะราคา เอาได้อยู่ค่ะปลาหมึกเป็นตัวตัวเลยค่ะปลาหมึกสดแล้วเขาก็ย่างเป็นตัวตัวให้นะคะ
แต่รับรองได้เลย
ก็ มามุมนี้ได้เลยก็คือยังมีอยู่แต่ส่วนมากจะเห็นตามร้านก็จะปิดกันแล้วนะคะ
จ้ะ
ก็ตอนเย็นๆหิวของทะเล โอเคค่ะ
จ้ะ
หาดบางแสนเนาะ
จ้ะ
ค่ะหาดบางแสนจังหวัดชลบุรีค่ะสวัสดีค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ
<laughs>